ปาเชโกยินดีต้อนรับการชกกับเอ็ดการ์เบอร์ลังกา โดยล่าสุดนั้นดิเอโก ปาเชโกนักชกดาวรุ่งในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทชาวอเมริกันในวัย ยี่สิบสาม ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ ยี่สิบสาม ครั้งชนะน็อก สิบแปด ครั้ง ได้ออกมาเผยต้อนรับการชกกับทางเอ็ดการ์เบอร์ลังกานักชกชาวปาเตริโกในรุ่นเดียวกันว่า นั่นคือการชกที่ผมเปิดใจที่จะขึ้นชกมานานแล้ว เอ็ดการ์บาลังกาถ้าคุณได้ยินเรื่องนี้อยู่ เราก็สามารถจัดการแข่งขันในครั้งถัดไป หรือเมื่อไหร่ก็ได้ ปาเชโกกล่าวถึงบาลังกาในการแถลงข่าวหลังการแข่งขันในไฟต์วันเสาร์ที่ผ่านมาที่เขาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือทางสตีเวนเนลสัน ซึ่งการชกในไฟต์ที่ผ่านมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายก็ตาม ด้วยชัยชนะในครั้งนี้ การชกกับทางเอ็ดการ์บาลังกาอาจจะดูสูสีขึ้นมาทีเดียว ซึ่งบาลังกาเขาได้ออกมาตอบโต้ทางปาเชโกว่า ผมจะให้เด็กหนุ่มคนนี้ได้รับเงินก้อนโต และโดนตีก้นรัวๆ คุณปาเชโกจะได้เงินแค่ สองแสนเหรียญต่อไฟต์เท่านั้น เชอะเอ็ดการ์บาลังกากล่าว ส่วนทางเอ็ดดี้เฮิร์นประธานของทางแมทรูมบ็อกซิ่งซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ของทางปาเชโกและเบอร์ลังกา เขารู้สึกตื่นเต้นกับโอกาสที่จะเกิดการชกระหว่างทั้งคู่ โดยเฮิร์นกล่าวว่าสำหรับผมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเอ็ดการ์บาลังกาพูดถึงการต่อสู้ในครั้งนี้ ซึ่งมันช่างไพเราะสำหรับเราจริงๆ ตอนนี้ผมคิดว่ามันแสดงให้เห็นว่าดาราและโปรไฟล์ของทางดิเอโก ปาเชโกกำลังเติบโตขึ้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักชกคนอื่นๆ มักจะดูถูกปาเชโกและถามว่าเขาเป็นใคร แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เอ็ดดี้เฮิร์นกล่าวนั่นเอง